ล็อกผล ล็อกผล Manager FC Mobile มีล็อกผลหรือเปล่า ดูคลิปนี้มีคำตอบครับผม อ่า สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้นะครับ พี่ก็จะมานะครับ เอาแมตช์หนึ่งนะครับ เรียกว่าแมตช์อัปยศเลยครับผมใน Steam นะครับ เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า Manager มันล็อกผลขนาดไหนนะครับ มาดูที่ตัวเกมครับผมตอนนี้นะครับ พี่กำลังจะขึ้นนำนะครับ ลูกนี้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ จากการเตะของเตโอครับความจริงแล้วลูกนี้จะต้องเข้าตั้งแต่เท้าแรกแล้วครับผมในตอนนั้นก็เอะใจแล้วครับว่าเอ้ยเริ่มแล้วกูโดนแน่ตานี้นะครับ มาดูนะครับลูกที่สองนะครับ บุกยังโหด บุกโหดเหมือนโกรธเมีย เมสซี่มาแล้วก็ยิงเข้าไป โอ้โห feel ตอนนั้นคือแบบว่ากูชนะแน่แม่จ๋าบอกเลย สองศูนย์ เร็วขนาดนี้ แต่หารู้ไหมนะครับ ความหายนะกำลังจะบังเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากที่นำประตูไปละ สองศูนย์ นะครับ ทีมตรงข้ามนะครับ เหมือนกินอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ เห็ดมาริโอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ บุกกันกระเจิงนะครับ กระจุยกระจายนะครับ ยิงอย่างคมนะครับ แล้วตีมานะครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับอ่าตอนนี้นะครับได้กดตั้งรับรอแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่วายนะครับ มีการบุกมาลูกนี้โปะเข้าไป โอ้โห มันไม่ใช่แล้ว มันต้องเข้าแล้วลูกนี้ มีที่ไหน manager ยิงอย่างนี้แล้วไม่เข้านะครับอ่าตอนนี้ก็คือว่างานมาแน่นอนนะครับ ก็เลยกะว่าโดนแน่นะครับ สุดท้ายก็โดนจริงๆนะครับสองประตูต่อสองนะครับ เร็วมากนะครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ใน Steam หัวเราะกันละนาวนะครับ และแล้วก็โดนนำนะครับสามประตูต่อสองในเวลาอันรวดเร็วนะครับ สุดท้ายนะครับมาที่ลูกปิดกระโหลกนะครับ ลูกนี้นะครับสี่ประตูต่อสองนะครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อนำก่อนสองเม็ดนะครับสองประตูต่อศูนย์ยังแพ้สี่ประตูต่อสองนะครับ เพื่อนๆใครเคยสถานการณ์แบบนี้บ้างครับเม้นมาบอกกันได้นะครับผมส่วนพี่เจอประจำจนงอมแล้วครับอ่ะไปก่อนครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ